ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะประจำปีงบประมาณ 2566 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายธนากรบุญเลิง อายุ 32 ปี เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2534 ภูมิลำเนา จังหวัดลำปาง ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม จังหวัดลำปาง ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยยาไซ ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านห้วยยาไซ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเวรประจำวันพุธ ภาระงานสอนเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ดังนี้ มีชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวม 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ร่วมวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้ และทำงานร่วมกันโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ การสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา และมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ ได้แก่ PowerPoint YouTube เป็นต้น การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลมาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีการทำวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนละ1เรื่อง หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ถูกต้อง การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี การอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง โดยเข้าร่วมการอบรมต่างๆ ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเด็กไฟดี หอฝิ่น ป้องกันยาเสพติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเด็กไฟดี หอฝิ่น ป้องกันยาเสพติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ณ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ครั้งที่ 2 ณ พุทธมณฑล สมโภช 750 ปี การอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำวิจัยในชั้นเรียน ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง การนำเสนอผลงานวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาครูมัธยมศึกษาตอนต้นในจังหวัดเชียงราย ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เข้าร่วมเป็นคณะทำงาน งานชุมนุมนายหมู่ลูกเสือ 4 ภูมิภาค และชุมนุมยุวกาชาดปี 2566 ภาคเหนือ ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 23 เข้าร่วมการนำเสนอผลงานวิชาการระดับจังหวัดภายใต้โครงการพัฒนาครูมัธยมศึกษาตอนต้นในจังหวัดเชียงราย ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และเข้าร่วมโครงการพัฒนาครูมัธยมศึกษาตอนต้นในจังหวัดเชียงราย ให้เป็น Learning Coach ผ่านการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ขับเคลื่อนด้วยชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตลอดปีงบประมาณ 2566 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการนำผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างหรือปรับเปลี่ยนนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้เทคนิคโฟนิกส์ สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พบว่าผู้เรียนไม่สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ วิธีดำเนินการ ข้าพเจ้าได้ใช้เทคนิคโฟนิกส์ในการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง ด้านปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้รับการจัดการเรียนการสอนการอ่านคำศัพท์โดยใช้เทคนิคโฟนิกส์ด้านคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีพัฒนาการด้านการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เกียรติรับฟังการนำเสนอ ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตามนโยบาย เกิดการพัฒนาตนเองอย่างมีคุณภาพ และเป็นไปอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอขอบพระคุณครับ